พอใจมาเร็วหน่อยแรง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 หน่อย แล้ว มาเพื่อประเทศไทยรวมแล้วเชื้อชาติไทยเป็นประชา ไทยพร้อมไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ ทั้งมวล ด้วยร่มไม้ หลักสมาธิไทยรักสงบ พุทธา
เสียเวลาแปรงทำไมเกด
เมื่อกินขนมเสร็จแล้วน้องส้มปล่อยก็แปรงฟันอย่างถูกวิธี
อย่าไป
วันละ2 ครั้ง
แล้วก็แป้งด้วย
แต่น้องจิ๊บ แปรงฟัน ไม่ถูกวิธีแปรงแรงๆทำให้ฟันไม่สะอาด แต่น้องอูอีไม่ยอมแปรงฟันกินขนมแล้วก็ไปนอนเลย
ไม่แปรงฟัน กินต่อเนาะอร่อยมากเลย
อูต้องแปรงนะ ต้องแปรงฟันนะ
ไม่เอา
เราแปรงแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
เห็นไหม
แป้งแล้ว
ไม่มีอะไรติดฟันเราเลย
เราอิ่มแล้วนะ
ไปแปรงฟันก่อน
เรากลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวแม่เป็นห่วงบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันนะ
นี่กินแต่ของหวานเลยนะอู
ไม่เป็นไรหรอกเอาง่วงแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย
อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะ
และแม่ออยก็ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกๆวัน
วันนี้แม่ออยก็มาอีกแล้ว
ซื้อขนมมาให้ลูกกินทุกๆวัน
กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะลูก
ค่ะ
ฟันดุนะ
ค่ะ
เอาช็อกโกแลตเยอะๆเลย
ทำให้น้องส้มมีฟันที่ขาวสะอาด ยิ้มสดใส
รู้สึกยิ้มแล้วมีความสุขค่ะ มีความมั่นใจ
แต่น้องจิ๊บมีฟันที่ผุเพราะว่าแปรงฟันไม่ถูกวิธี
กินเข้าไปอีก
และก็ยังกินขนมอย่างต่อเนื่องค่ะ
กินเข้าไปอีก กินเข้าไป อร่อยนะ กินเข้าไปอีก กิน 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 อร่อยกินกันมาก กินอีก กินอีกของหวาน ของหวาน อร่อยอย่าแปรงนะฟันแปรงฟันบ้างหรือเปล่า
อย่าแปรง ไม่ต้องแปรง
แปรงฟันบ้างหรือเปล่า
บอกไปเลยว่าไม่เป็นไร
แค่บ้วนปากก็พอแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่พอนะโอ้พอแล้วเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกินของหวานเยอะนะ
ไม่พอ
นี่ไงฟันเรายังแบบยังแข็งแรง
สีดำสวยจะตายสีดำมาฟันสีดำ
สีดำเราก็มีนะฟันสีดำอ่ะเราก็มีฟันสีดำ
สีดำสวยด้วยสีดำสวยไหม
สีดำมันไม่ดีนะอู้ฟันสีดำมันเริ่มไม่ดีแล้วนะเรามีฟันสีดำทุกคนเลย
แล้วน้องอูก็เกิดอาการปวดฟันอย่างหนัก ปวดมากๆ และนางฟ้าก็มาปรากฏกาย
ปิ้ง โอ๊ยปวดฟันนะ โอ้เป็นไรโอ้ ปวดฟัน
โอ้โห เห็นไหม การที่เราไม่แปรงฟัน เวลากินของหวาน เห็นไหมเด็กๆ เวลาเราไม่แปรงฟันเวลากินขนมหวาน กินลูกอม กินพวกลูกกวาด จะทำให้ฟันผุ จะทำให้เป็นโรคเหงือกอักเสบได้ ดูฟันดำเลยเนี่ย โอ้ ฟันเหลืองด้วย
อ้าว
ดูอย่างพี่ส้มปล่อย พี่ส้มปล่อยกินขนมแล้ว แปรงฟันทุกวันและแปรงฟันอย่างถูกวิธี ดูฟันพี่ส้มปล่อย ขาวสะอาด เห็นไหม ยิ้มแล้วสดใส อย่างพี่รถจิ๊บแปรงบ้างไม่แปรงบ้างก็อาจจะทำให้มีคราบจุลินทรีย์เล็กน้อย อาจจะก่อให้เกิดปัญหา โรคฟันผุได้ เห็นไหมเด็กๆ ผลของการไม่แปรงฟันเป็นยังไง
แล้ววันนี้พี่นางฟ้าก็ส่งตัวแทนมา
เหมือนในบทบาทสมมุติ การแสดงละครที่พวกพี่ได้เล่นให้น้องๆดูนะคะ เราจะเห็นว่ามีทั้งคนฟันที่สะอาดฟันไม่ผุและคนที่ฟันผุและแปรงฟันบ้างไม่แปรงฟันบ้างก็จะฟันเป็นรูนิดๆหน่อยๆเหมือนพี่รถจิ๊บที่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกเลย น้องๆต้องจับแปรงให้ถนัดมือ เพื่อไม่ให้ในขณะที่น้องๆแปรงฟัน เวลาเราแปรงเข้าไปแล้ว ด้ามแปรงจะไม่กระทบ วางแปรงนี่นะคะ วางแปรงขนานกับตัวฟันนะคะ ค่อยๆแปรงนะคะ ขยับ 3-5 ครั้งปัดลง ขยับ 3-5 ครั้งปัดลงค่ะ 3-5 ครั้งปัดลง 3-5 ครั้งปัดลง 5 ครั้งปัดลง ปัดลง 3-5 ครั้งปัดลง ค่ะฟันด้านหน้า
แปรงสีฟันก็พอนะเราเป็นเด็กอยู่ ต้องกินอะไรเป็นประจำเมื่อกี้
ได้มือซ้ายและขวาดึงเส้นใยให้ตึง โปกไหมให้แนบกับตัวฟันทั้งด้านนอกและด้านใน ดึงไหมซ้ายขวา
เขียนชื่อตัวเองได้ไหมเขียนได้ไหม
เขียนชื่อเองได้ ไม่มียางลบไม่ใช่
ไม่ต้องใช้ยางลบก็ว่ากันไป เสร็จแล้วอีกที่หนึ่ง
ไม่ได้เหรอ แปรงฟัน ฟันหนูสวยสะอาดดี ฟันหนูสวยสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่ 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 สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟันทุกซี่สะอาดดีเมื่อแปรงขึ้นแปรงลง
เอาขออันนึงอ่ะ
แปรงมาน้องแปรงใช่ไหม
ยีฟันลูกยีฟันยีฟัน ไปอย่างนี้นะแล้วก็ปัดขึ้นไปอย่างนี้ปัดลง
เด็กต้องจับแปรงนะครับให้ถนัดมือจับให้ถนัดมือจับยังไงจับให้ถนัดมือนะครับ โอเคนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยให้เด็กหันปลายแปรงเนี่ยเข้าหาลำตัว นะครับเริ่มต้นจากการแปรงฟันกรามด้านนอกนะครับ เอาแปรงฟันกรามด้านนอกนะครับฟันกรามด้านนอกนะครับถูไปมาอย่างนี้3-5 ครั้ง นะครับ3-5 ครั้งครับแล้วปัดลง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 นะครับแล้วก็เหมือนเดิมซ้ำที่เดิมนะครับถูไปมา 3-5 ครั้งนะครับจับแปรงนะครับถูไปมา 3-5 ครั้งด้านนอกด้านบนนะครับจับแปรงด้านในนี้นะครับ ถูไปมาเหมือนเดิมด้านในอย่างนี้แล้วถูแบบนี้
ไอ้ครั้งหนึ่ง เอาไกลๆเลยนี่
พี่สอนให้
เดี๋ยวพี่ไปเอายาสีฟันมาให้ แม่เอายาสีฟันมาให้นะ มวนเอามาให้น้องหน่อย
ไป
แปรงเป็นไหม
นะ
อ่ะแปรง
นี่มาแล้ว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 
ยาสีฟันกัน ยาสีฟัน
แปรงให้โดนฟันแปรงให้โดนฟัน
เขียว
เป็นถั่วเขียว
นี่
นี่ทำไงคะ
เอาเข้าปาก
พี่สอนว่าไงคะ
เมื่อกี้สอนขยับขยับแล้ว
ขยับขยับ
ขยับแล้วปัด
ขยับแล้วปัดขยับแล้วปัด ขยับแล้วปัด
แปรงข้างบนด้วยแปรงข้างบนด้วย
บ้วนไกลๆเลยนะเดี๋ยวเปียกเสื้อ นั่นแหละเอาบ้วนอีกทีนึง
แปรงนี้ด้วยข้างในเนี่ย
ลองเปียกเสื้อนะบ้วนไกลๆไหนไหนหายข้างนี้ค่ะ
มาทีนี้ด้านบนนะคะ ทำด้านบน ไม่ต้อง
โชว์ฟันหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้ม ปากแดงเลย
ยิงไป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 เออ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ
ยิงกว้างเร็ว ยิงกว้างยิงกว้าง ไปข้างใน ไอ้
ปาก
พี่สองคน พี่สองคน
มาเช็ดปากก่อน มาต่อแถวเร็ว ยิ้มหน่อย
มันลงแล้วครับ
ไม่ขาดถ้าไม่ขาดที่